สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแคนาดานะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ อี พี นี้ค่ะ ครอบครัวของเราก็จะพาทุกคนเดินทางไปที่เมืองแลนดรีนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ห่างจากบ้านเราไปเนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะไปพบกับความสวยงามนะคะ ของทุ่งดอกลาเวนเดอร์ค่ะ แน่นอนแล้วค่ะ ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ลูกปิดเทอมด้วยนะคะ แม่ก็ลาพักร้อน พ่อก็หยุดเสาร์อาทิตย์ อากาศดีๆแบบนี้เราจะอยู่บ้านเฉยๆได้ยังไงนะคะ นานๆทีนะคะ ท้องฟ้าจะแจ่มใสแบบนี้ก็ต้องหาเรื่องเที่ยวค่ะ นี่แหละค่ะ ก่อนที่จะไปถึงนะคะที่เมืองแลนดรีเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปแวะนะคะที่เมืองเซนต์ควนตินก่อนนะคะเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่มีความสวยงามน่ารักนะคะอย่างที่เราเห็นนะเป็นจุดพักรถนะคะ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟเก่าค่ะภายในสถานีนะคะ ก็จะมีของฝากของที่ระลึกไว้จำหน่ายนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจนะคะ อย่างคุณกวินเนี่ย พอเห็นธงสัญลักษณ์ของจังหวัดนิวบันวิกก็อยากจะได้นะคะ แดดดีก็เลยซื้อให้ แล้วก็พวกขนมขบเคี้ยวอะไรต่างๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ก็จะมีข้อมูลนะคะการท่องเที่ยวของเซนต์คอนติน แล้วก็เมืองใกล้เคียงนะคะนักท่องเที่ยวที่สนใจก็สามารถหยิบไปอ่านได้นะคะ มีห้องนงห้องน้ำให้นะคะแล้วก็มีของเล่นสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ ดูค่ะ ให้เด็กๆนะคะเพลิดเพลินนะคะ ระหว่างรอพ่อแม่เข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีสัญลักษณ์ของ lobster lobster นะคะแล้วก็ apple syrup นะก็เป็นผลิตภัณฑ์นะ เป็น product ของคนที่นี่นะคะ เขาก็มีไว้จำหน่ายที่นี่เช่นเดียวกันนะคะดูแล้วก็อยากจะได้ทุกสิ่งค่ะ แต่นะอดใจไว้เพราะว่าอยากจะมานะคะ ตั้งใจมาคราวหน้านะคะ เดี๋ยวค่อยๆซื้อนะ ตอนนี้ก็คือต้องเดินทางไปที่ทุ่งลาเวนเดอร์ก่อนนะคะ <laughs> ก็หมายหมายตาไว้นะคะว่าอยากจะได้อะไร เดี๋ยวคราวหน้าตั้งใจมาเที่ยวเมืองนี้ค่อยมาซื้อนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าของที่ระลึกนะคะ ของฝากของที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นคุณกวินก็ออกไปด้านหน้านะ ขอให้แม่ถ่ายรูปให้นะคะ คู่กับรถไฟค่ะ ซึ่งเป็นรถไฟที่เคยใช้งานมาก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วเขาก็เอามาตั้งไว้นะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปค่ะ ออกจากเมืองเซนต์ควนตินนะคะ เราก็มุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางของเรานะคะ นั่นก็คือทุ่งดอกลาเวนเดอร์นะคะ หลังจากที่หมายมั่นปั้นมือมานานนะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้นะคะ จุดหมายปลายทางของเรานี่แหละค่ะ ทุ่งดอกลาเวนเดอร์นะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่ ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มา เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยวางแผนจะมานะคะ แต่ว่าไม่ได้มาเพราะว่าอากาศไม่เป็นใจจริงๆแล้วเนี่ยหน้าร้อนที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะร้อนหรือว่ามีแดดตลอดเวลานะคะ นิวบรันวิกเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีฝนตกชุกมากๆเลยค่ะ การที่เราจะได้ออกไปไหนนะคะ โอ้เป็นเรื่องที่ต้องวางแผน บางทีวางแผนแล้วนะคะ ทุกคนว่างสะดวก แต่ถ้าอากาศไม่เป็นใจแผนก็ต้องล่มนะคะ ยิ่งการได้ออกมา outdoor แบบนี้นะคะ มาทุ่งดอกไม้แล้วมาในวันที่ฝนตกเนี่ยโอ้ยังไงมันก็ไม่น่าจะสนุกนะคะ ไม่คุ้มค่าค่ะ มาแล้วเจอฝนนะคะ แต่วันนี้นะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มานะคะ วันที่เราเดินทางเนี่ยก็คือเป็นวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ถือว่าเป็นวันที่อากาศดีมากๆเลย แล้วนะคะ เราก็เช็คอุณหภูมินะคะ เช็คอากาศทุกอย่างแล้วนะ แล้วอากาศมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ถือว่าโชคดีสุดๆไปเลยค่ะนะ เราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูบรรยากาศนะคะกวินเนี่ยวิ่งหนีแม่ไปแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากนะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ทุ่งลาเวนเดอร์นะ ที่เราพูดแซวๆกันนะคะ ว่าโลกสวยนะคะ <laughs> เดินเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์ เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์เหรอ ทำไมโลกสวยแบบนี้ มันสวยจริงๆค่ะทุกคน <laughs> ว่าไม่ได้นะคะ นะ ให้ทุกคนดูบรรยากาศค่ะ ดูแล้วก็เพลิดเพลินนะคะ มีความสุขไปด้วยกันค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทริปชมทุ่งลาเวนเดอร์ของเราหวังว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามารับชมจะชอบใจกันนะคะทริปนี้ค่ะก็เป็นทริปเรียบๆง่ายๆนะคะสไตล์ครอบครัวเราเหมือนเดิมค่ะเป็นทริปที่อยู่ห่างจากบ้านเราประมาณสามชั่วโมงกว่าๆนะคะแม้ว่าจะเดินทางมาค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะคะแต่ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยที่นี่นะคะก็เป็นสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะคนเขาก็มาท่องเที่ยวกันเยอะพอสมควรนะคะอย่างที่เราบอกไปนะคะว่าอากาศมันเป็นใจค่ะทุกคนก็อยากจะออกมาท่องเที่ยวนะคะรวมถึงครอบครัวเราด้วย ที่นี่นะคะนอกจากจะมีทุ่งลาเวนเดอร์สวยๆไว้ให้เราได้ชื่นชมบรรยากาศแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีกิจกรรมต่างๆนะคะไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเราๆด้วยค่ะกิจกรรม paint ภาพวาดภาพนะคะถ่ายภาพก็มีค่ะแต่ว่าเราก็ต้องจ่ายพิเศษนะคะแต่ครอบครัวของเราเนี่ยดูแล้วนะคะว่าถ้าจ้างช่างภาพมาถ่ายภาพเนี่ยไม่น่าจะคุ้มนะคะเพราะว่าคุณสามีกับลูกเนี่ยไม่ค่อยชอบถ่ายรูปสักเท่าไหร่นะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะเขาก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องนะคะผลิตจากลาเวนเดอร์นะคะมีส่วนผสมของลาเวนเดอร์นะคะอย่างพวกสบู่โลชั่นนะคะน้ำมันหอมระเหยต่างๆเขาก็มีจำหน่ายนะคะรวมถึงต้นลาเวนเดอร์น้อยๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองปลูกเองในบ้านนะคะก็ต้องซื้อไปนะคะอย่างเราก็ซื้อไปประมาณห้าต้นนะคะก็ต้องมารอลุ้นนะคะว่าจะรอดหรือเปล่านะคะยิ่งมือเย็นๆอยู่ด้วยนะคะ <laughs> ประชดนะคะมือเย็นๆเนี่ยไม่เลยค่ะจริงๆเป็นคนมือร้อนนะคะปลูกอะไรไม่ขึ้นค่ะนะไม่ค่อยจะขึ้นสักเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะด้วยความที่อยากจะมีลาเวนเดอร์เป็นของตัวเองอยากจะมีทุ่งลาเวนเดอร์เป็นของตัวเองนะคะโอ้พูดไป <laughs> นะเอาแค่ สามสี่ กอเนี่ยให้มันรอดก่อนเถอะนะคะก็หวังว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามารับชม อี พี นี้นะคะจะมีความสุขไปกับเราด้วยคราวหน้านะคะครอบครัวเราจะพาทุกคนไปที่ไหนยังไงก็อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีจากแคนาดาค่ะ